สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวลงซึ่งได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวขึ้นเช่นกันเนื่องจากที่นักลงทุนนะคะมีความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไรก็ตามนะคะนักลงทุนรอลุ้นข้อมูลเงินเฟ้อนะคะที่จะเปิดเผยนอกจากนี้นะคะยังคงต้องติดตามประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะจะเปิดเผยงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า วงเงิน หก ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะชี้ว่าแผนดังกล่าวอาจทำให้สหรัฐนะคะเป็นหนี้สูงกว่าขนาดของเศรษฐกิจสหรัฐแต่จะไม่ทำให้เกิดแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเพราะนางเยเลนมองว่าจะเกิดเพียงชั่วคราว ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดปรับตัวลงโดยจะมีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ขณะแนวรับแรกนะคะจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ด้านโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงสองครั้งราคาครั้งที่สองเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพัน บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ